สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJune BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมาเซอร์วิสก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ คันนี้วิ่งมา 1,700 กิโลนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนเลยนะฮะ ลูกค้าเปลี่ยนอีกทีตอน 6,000 กิโลนะครับ ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ ไปลุยกันเลย ใส่ๆครับ ใส่นะ รถตั้งตรงนะ ลงไปแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยนะ โอ้โห แม่ง10 กว่านาที <laughs> นี่นะ วิ่งมา 1,700นะครับ ประมาณนี้นะ สวยใสครับ คันนี้นะวิ่งมา 1,700ครับ โอเคครับสำหรับคลิป เซอร์วิสคันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ